สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกราชเทวีนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับสำหรับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ตอนนี้ก็มีป้ายประกาศมาติดเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีราชเทวีรวมไปถึงสถานีประตูน้ำวันนี้ผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศทั้งสองสถานีให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง และตำแหน่งที่ตั้งของสถานีจะอยู่ที่จุดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีราชเทวีของรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท สถานีแห่งเองก็จะตั้งอยู่บนถนนพญาไทใกล้กับแยกราชเทวี ซึ่งในอนาคตจุดนี้จะไม่มีแค่สถานีแห่งนี้แล้วนะครับ เพราะว่าบริเวณแยกราชเทวีแห่งนี้บนถนนเพชรบุรีก็จะอยู่ระหว่างงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ก็คือสถานีราชเทวี รหัสสถานีก็คือรหัส OR08 ครับด้านขวามือจุดนี้จะเป็นทางขึ้นลงที่ 4 ของสถานี BTS ราชเทวี ในอนาคตด้านล่างจุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกสถานีราชเทวี ส่วนฝั่งตรงข้ามกันทางขึ้นลงที่ 3 ของสถานี BTS ราชเทวี ก็จะเชื่อมต่อเช่นกันครับกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มทางด้านล่าง ก็คือทางขึ้นลงด้านหน้าจุดนี้เลยครับ จะมีทั้งบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและก็ลิฟต์ให้บริการ ยังไงเราลงมาชมบรรยากาศบริเวณด้านล่างกันเลยครับ เส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ก็คือตำแหน่งที่ตั้งของสถานีราชเทวีที่เป็นสถานีใต้ดิน จะอยู่ตั้งแต่บริเวณแยกราชเทวีด้านหน้าจุดนี้ ไปตามถนนเพชรบุรี ยาวไปเกือบจะถึงนู่นเลยครับ ตรงโรงแรมพาร์คออริจิ้นราชเทวี อาคารฝั่งตรงข้ามก็คืออาคารสปริงทาวเวอร์ จุดนี้ด้านหน้าก็จะมีทางขึ้นลงเช่นกันครับ จะมีทั้งบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และก็ลิฟต์ให้บริการสำหรับในคลิปนี้แอดเองจะเดินเก็บภาพบรรยากาศจากจุดนี้ก่อนนะครับ ไปตามถนนเพชรบุรี ตรงไปทางเพชรบุรีซอย 10 และจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งหลังจากนั้นก็จะเดินไปที่บริเวณฝั่งตรงข้ามผ่านแยกราชเทวี ไปถึงสถานีประตูน้ำเลยครับสำหรับสถานีราชเทวีรหัส OR08 แห่งนี้ เป็นสถานีใต้ดิน อยู่กึ่งกลางระหว่างสถานียมราชกับสถานีประตูน้ำของรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก จุดนี้เองก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สถานีราชเทวี โดยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานีราชเทวี รวมไปถึงสถานีประตูน้ำก็จะมีป้ายประกาศของทางโครงการมาติดตั้งเอาไว้นะครับ อย่างเช่นด้านหน้าจุดนี้จะเป็นป้ายของสถานีราชเทวี รายละเอียดในป้ายจะมีรายละเอียดดังนี้ครับ วันที่ 9 กันยายน ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 งานขุดสำรวจสาธารณูปโภคใต้ดิน โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีราชเทวี รหัส OR08 ปิดเบี่ยงจราจรเฉพาะเวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาโปรดหลีกเลี่ยงหรือวางแผนการเดินทาง ตอนนี้ก็อาจจะยังมีความคืบหน้าไม่ค่อยมากนะครับ ลักษณะก็จะเหมือนกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ที่ผมเคยไปถ่ายคลิป ก็จะมีการเข้ามาขุดสำรวจพื้นที่ก่อน หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่งานก่อสร้างอย่างเต็มตัวครับ ด้านหน้าจุดนี้เลยไปก็จะเป็นซอยกิ่งเพชร จุดนี้จะมีป้ายประกาศของตัวโครงการเช่นกัน เท่าที่ผมดูจะมีป้ายกระจายกระจายกันไปนะครับสำหรับพื้นที่ในจุดนี้ โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรม ระยะทางจะอยู่ที่ 13.4 กิโลเมตร มีทั้งหมด 11 สถานี เป็นสถานีใต้ดินตลอดสายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีบางขุนนนท์ สถานีศิริราช สถานีสนามหลวง สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สถานีหลานหลวง สถานียมราช สถานีราชเทวีก็คือจุดนี้ครับที่ผมมาถ่าย สถานีประตูน้ำ สถานีราชปรารภ สถานีดินแดง สถานีประชาสงเคราะห์ หลังจากนั้นก็จะไปเชื่อมต่อกับสถานีศูนย์วัฒนธรรม เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT นะครับ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ฝั่งตรงข้าม ข้างๆกับพาร์คออริจิ้นราชเทวีนะครับ จุดเองก็จะมีทางขึ้นลงเช่นกัน จะมีทั้งบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และก็ลิฟต์ให้บริการ ถ้าเดินตรงขึ้นไปก็จะพบกับแยกราชเทวี จุดตัดกันของถนนเพชรบุรี และก็ถนนพญาไท ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันออก ที่ตอนนี้มีการก่อสร้างเสร็จแล้ว แต่ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ตั้งแต่สถานีศูนย์วัฒนธรรมถึงมีนบุรี ระยะทางจะอยู่ที่ 22.5 กิโลเมตร มีทั้งหมด 17 สถานี ได้แก่สถานีใต้ดินนะครับจำนวน 10 สถานี และสถานีแบบยกระดับอีก 7 สถานี คาดว่าจะเปิดให้บริการช่วงปีพ.ศ. 2571 ครับ ระยะทางรวมทั้ง2ช่วงนะครับ ทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออก ระยะทางรวมกันทั้ง2ช่วงก็จะอยู่ที่ 35.9 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ผมเดินผ่านแยกราชเทวีไปแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามที่ผมอยู่จุดนี้ก็จะเป็นโครงการ JRK Tower ส่วนขวามือก็จะเป็นอาคาร Spring Tower และจากจุดนี้เดินตามถนนเพชรบุรีไปก็จะพบกับสถานีประตูน้ำ รหัสสถานี OR09 ครับ ปกติบนถนนเพชรบุรีจุดนี้ก็จะมีรถมาใช้ถนนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว ในอนาคตถ้ามีการก่อสร้างรถไฟฟ้าแบบเต็มตัว ใครที่ต้องใช้ถนนในจุดนี้ก็วางแผนการเดินทางแล้วก็เผื่อเวลาไว้หน่อยนะครับ ด้านหน้าจุดนี้เป็นซอยเพชรบุรี 13 ก็เป็นทางขึ้นลงของสถานีประตูน้ำ จุดนี้จะมีทั้งบันไดธรรมดาแล้วก็บันไดเลื่อนให้บริการ ส่วนฝั่งตรงข้ามการทางเข้าสู่โรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย จุดนี้เองจะมีทางขึ้นลงเช่นกันครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะ โดยที่ตัวสถานีก็จะอยู่ใต้ถนนเพชรบุรี ตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ ตั้งแต่เพชรบุรีซอย 13 ไปถึงซอย 17 ก็คือฝั่งตรงข้ามกับศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่าในอดีตนั่นเองครับ หรือถ้ายังนึกไม่ออกว่าสถานีแห่งนี้อยู่ที่จุดไหน ก็จะอยู่ด้านหน้าของสถานทูตอินโดนีเซียนั่นแหละครับ สถานีประตูน้ำรหัส OR09 แห่งนี้ จุดนี้ก็มีป้ายประกาศมาวางเอาไว้เช่นกันนะครับ ข้อมูลได้บอกไว้ว่าตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 งานขุดสำรวจสาธารณูปโภคใต้ดิน โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีประตูน้ำรหัส OR09 ปิดเบี่ยงจราจรเฉพาะเวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาโปรดหลีกเลี่ยงหรือวางแผนการเดินทาง ลักษณะข้อมูลรายละเอียดก็จะคล้ายๆกับฝั่งของสถานีราชเทวีนั่นนะครับด้านนี้ถ้าตรงไปก็จะพบกับแยกประตูน้ำ ถ้าตรงไปก็ไปทางถนนเพชรบุรีเช่นเดิม ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าสู่ถนนราชดำริไปทางเซ็นทรัลเวิลด์ ส่วนเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่ถนนราชปรารภไปทางสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ ส่วนแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีส้มก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่สถานีราชปรารภเป็นสถานีถัดไป ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก หลังจากนี้ก็น่าจะเห็นถึงความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าแอดเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้หรือเห็นว่ามีความคืบหน้าอย่างไรแอดเองก็จะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับแต่จะสลับกันไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ